สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ทุกคนครับ คนบ้านๆ พากันมาเลาะอีกแล้วครับมื้อนี้ ท่ามกลางธรรมชาติ เขาปักธงชัยครับ <coughs> โอ้ย ไอพี่น้องเอ้ย เจ็บคอบนละ หวัดแตกครับ <coughs> เดินทางสระแก้วอีกแล้วครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งท่ามกลางบรรยากาศ สวยงามครับ สดชื่นครับยามเช้า เป็นเขาปักครับ ปักธงชัย หมู่บ้านนี้ไปหากินทางบุรีรัมย์ครับ มันอุดรไปลงบุรีรัมย์ครับหมู่บ้านนี้ วันนี้เอามันลานตัวเองไปลงสระแก้ว ออกมาแต่ลาน 2 ทุ่ม มาจอดนอนอยู่สีดาครับ ไข้แตกพี่น้อง ไข้หวัด อากาศเปลี่ยนแปลงฮะ ให้พี่ให้น้องครับ ดูแลรักษาตัวเจ้าของให้ดีครับ ผมติดเพราะว่าทีมงานเฒ่าแก่ติดเบิดบ้านครับ แล้วเมื่อนั้นผมขึ้นไปขับรถตัก เฒ่าแก่ก็เลยขึ้นไปยับให้ครับ เฒ่าแก่ก็ไข้ไปนะ เราขึ้นไปยับรถพี่น้อง เปิดแอร์ไว้บัดนี้ติดไปนำกันเลยบัดนี้เนี่ย โอ้ย บ่ซื่นบ่ส่วงเลยครับ ตอกยาได้ 3 มื้อแล้ว ส่งไข้แหน่ครับ มื้อนี้มาไอบัดนี้พี่น้อง เจ็บคอเลยบัดนี้ ไปอุดรไปแล่นรับจ้างครับ นี่แล่นมันลานเจ้าของครับ ไปลงสระแก้วครับ ว่าสิจอดนอนก่อนเด้อพี่น้อง เลยว่าลงของเสร็จแล้วพุ้นละครับ ง่วงก็จังสิจอดนอน ว่ากินยาครับ ยากลุ่มอยู่ ท่ามกลางบรรยากาศครับสวยๆ บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้ว ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยครับ คนบ้านๆเนาะ ที่ได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ ถ่ายบรรยากาศ บ่ว่าสิเป็นหน้างาน หม่องขึ้นหม่องลง บ่ว่าสิเป็นการเดินทางครับ คลิปผมบ่ได้ระบุเจาะจงครับ หม่องใดถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งได้ผมก็สิถ่ายครับ เพราะว่าเฮ็ดไปแบบบ้านๆเลยครับ บ่ต้องระบุครับ บ่ได้เจาะจงว่าสิถ่ายแต่รถแต่ลา บ่ได้สิถ่ายแต่ให้เบิ่งทุกสิ่งครับ ให้เบิ่งการเดินทาง เพราะว่าคลิปผมนี่เบิ่งได้ทุกอย่างครับ ไปทุกอย่าง ว่าแต่พ้อหม่องใดเป็นตาถ่าย ว่าแต่หม่องใดสบโอกาสครับ ถ่ายทอดให้พี่ให้น้อง ไทย FC ครับผมที่ติดตามให้ได้เบิ่งครับ FC จากที่ว่าแต่เก่านี่ผมเปิดไว้ช่องอำพลเนาะครับ YouTube ช่องอำพล บัดนี้ผมบ่สามารถที่กู้คืนได้ครับ ผมก็เลยมาเปิดช่องใหม่ครับ ช่องนั้นคนติดตามหลายแล้ว แล้วก็คนถูกใจคนเข้าไปดู 200,000 กว่าคนครับผม เสียดายครับ แต่ว่าคนติดตามประมาณ 600 กว่าครับ แต่คนเข้ารับชม 200,000 กว่าครับ น่าเสียดายครับ อันนี้ก็ซั่วที่ปั้นขึ้นได้พี่น้องเอ้ย ซั่วที่ฮอดพัน ฝากพี่น้องเด้อ มากระทืบไลค์ให้แน่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ซอยส่งซอยดันนะครับ ได้มีกำลังแรงใจครับ ได้ถ่ายทอดให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เพราะว่าที่เป็นช่องเขียวช่องแดงเนาะพี่น้อง ให้พี่ให้น้องคอยติดตามครับ เบิ่งกันไปยาวๆครับ นี่ไปวังน้ำเย็น วังน้ำเย็นหรือวังน้ำเขียว วังน้ำเขียว เว้าผิดเว้าถูกแล้วพี่น้อง เว้าไปลมๆแล้งๆ นี่ก็สิขายของฝากครับ มีไม้กวาดมี หน่อไม้ครับเป็นหน่อไม้ส้มไม่ ผสมหลายครับ คลิปที่แล้วผมลงไปเป็นบรรยากาศขึ้นเขาลงเขาอันนั้นมันได้ตัดต่อเนาะพี่น้องอันนี้ผมสิบ่ได้ตัดต่อ นี่เบิ่งยาวๆไปเลยครับ10 กว่านาที เดี๋ยวสิไปเบิ่งทะเลหมอกกันครับ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานแน่นอนพี่น้อง วันที่1ได้ถือเลขเตะแน่พี่น้อง วันนี้ดีดอก บ่ตรงจักโตเลยงวดนี้ ได้มาแต้มเดียวโตเดียวโอโล ห่างกันโพด ก็จะมีหมอก ขึ้นปลาปลายครับ ต้องขาลงครับขาลงเขาปัก จังสิงามครับ ทะเลหมอก คืนฝนก็ตกเบิดคืนครับอยู่โคราช จากบ้านไผ่เมืองพลครับออกมาฮอด สีดาครับตกเมื่อคืนตกแห้งครับ โอ้ไอ้พี่น้องเอ้ยขอโทษขอไป โอ้เกิดเหตุการณ์แล้วครับเนี่ย รถมือนครับผม มาแห้งโอ้ยโล่มเลยครับลูกเต้าเล่าหลาน เด้ ลงครับลงแน่เนี่ยมือนครับมือน ลงมาไว้ครับ เกิดอุบัติเหตุแล้วครับบ่คาดคิดบ่คาดฝันเลยครับตั้งกล้องมา บ่คิดว่ารถติลงนั่นนี่พี่น้อง โอ้ มันมื่นครับมันมื่นลงไวบ่ได้ครับ ต้องคอยลงพี่น้อง เป็นน้ำมันแน่น้ำมันเฮียแน่อีนี่อย่างแน่มัน ขาบน้ำทางครับตกค่อยๆเนี่ยอันตรายครับต้องค่อยๆครับ โอ้เหตุมัน บ่คาดคิดเลยครับเมื่อกี้นี่ ตั้งกล้องถ่ายลงคลิปมาไหมครับ โค้งนี้ลงประจำครับ ต้องบอกเพื่อนร่วมทางครับต้องเบาๆครับ ก็เกิดอุบัติเหตุครับ ฝนตกครับพี่น้อง เดี๋ยวพอลงเมื่อคืนนี่แหละครับโอ้ลงมาแห้งอ่ะมันเหมือนลูกหลุดเลยครับ เพราะเห็นรถโดยสารเอ้ยรถไอ้เนี่ยครับรถไอ้กู้ชีพครับ รถกู้ภัยแล่นขึ้นมาอยู่ ต้องบอกกันครับบอกกันครับ ผมสต็อปไฟบอกทุกคันครับ ซ่าครับ ทั้งน้ำยางครับ น้ำยางมันเหียมันอันนี้ครับมัน ลื่นครับอันตรายครับต้องคอยครับ เบาได้เบาเลยครับขึ้นเขาลงเขา โอ้เหตุการณ์บ่คาดคิดเลยครับเมื่อกี้ ตั้งกล้องถ่ายว่าที่ให้เบิ่งธรรมชาติได้พี่น้อง เพราะว่ามันเกิดเหตุดูครับอยู่หม้องนี้ เกิดอุบัติเหตุดู ลงไว้บ่ได้ครับมันมื่นต้องค่อยๆครับคันฝนตก เอาครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วครับเนาะ ติดตามกันไหมครับคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามครับคนบ้านๆสวัสดีครับ